รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับวันนี้นะครับมีหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจนะทำให้ผมนะฮะต้องเดินทางมาที่ตึกใบหยกนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะมีโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างสมรรถนะการปฏิบัติงานให้ผู้นำชมรมเครือข่ายประจำปี 2564 นะฮะเรื่องราวหัวข้อการประชุมในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับและการเสริมสร้างภาวะผู้นำจะเป็นยังไงนะฮะติดตามชมพร้อมผมในรายการได้เลยครับ
ด้วยทางสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย ได้รับการอนุมัติโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างสมรรถนะการปฏิบัติงานให้กับผู้นำเครือข่ายประจำปี 2564 เพื่อให้ผู้นำเครือข่ายของสมาคมได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้นำโดยเน้น 3 หัวข้อหลัก 1. Empathy นะครับมีความปรารถนาดีนะครับในการที่จะนำเด็กสติปัญญาของเรานะครับ 2. Empower เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชมรมเครือข่าย และที่สำคัญที่สุดคือ engagement คือความผูกพันในระหว่างองค์กรด้วยกัน
ที่ดิฉันมาอยู่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกจะต้องเรียนจริงๆค่ะมาจากใจจริงๆว่าประทับใจมากๆที่เห็นพี่น้องพร้อมเพรียงแล้วก็กระตือรือร้นนะคะท่านแล้วมีความเป็นมิตรนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีอะไรนะคะกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็พร้อมที่จะสนับสนุนร่วมมือแล้วก็ร่วมใจไปกับท่านนะคะเราก็จะทำงานไม่ใช่เฉพาะเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเราเองของน้องเรานะคะแต่เป็นการที่พัฒนาให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของคนในสังคมไทยซึ่งจะต้องเป็นสังคมที่มีการ Empathy Empower แล้วก็ Engagement 3E นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่พบกับพี่น้องทางด้าน ที่ทำงานร่วมกันทางด้านสติปัญญาที่มากขนาดนี้นะคะก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ขอให้การประชุมครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างที่ทุกท่านตั้งใจไว้ทุกประการค่ะ ก็อย่างที่ท่านทราบนะคะว่าพก.นี่เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนงานด้านคนพิการเพื่อให้คนพิการเข้าถึงสิทธิและความเสมอภาคแต่พก.เนี่ยหน่วยเดียว นะคะท่านมีข้าราชการแล้วก็น้องๆเจ้าหน้าที่รวมกันเนี่ยประมาณแค่หลักพันนะคะแต่คนพิการมีเป็นหลัก2ล้านที่จดทะเบียนแล้วก็ไม่จดทะเบียนอีกตั้งหลายล้านเราลำพังคนเดียวเราทำงานตรงนี้ไม่ได้ละค่ะถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้นำคนพิการเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ความสำคัญกับท่านผู้นำคนพิการเพราะว่าท่านจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนพิการแล้วก็เป็นคนรับรู้ปัญหาได้มากกว่าเรานะคะเป็นคนใกล้ชิดกับปัญหาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้จากท่านผู้นำคนพิการเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราจะนำมาพัฒนางานของเราแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันทำงานให้เกิดพลังที่จะ ให้คนพิการเนี่ยสามารถ อยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็มีความสุขค่ะ ภาครัฐนะคะคือไม่ใช่เฉพาะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะที่ทำงานกับคนพิการภาครัฐทุกหน่วยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขหรือแม้กระทั่งกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพวกทางด้านเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับคนพิการจะเห็นได้ว่าณเวลานี้เนี่ยทุกหน่วยนะคะจะพยายามเข้ามาร่วมงานกับเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการเพื่อให้เขาเข้าถึงสถานที่ราชการตอนนี้นะคะก็มีการปรับ เพื่อให้คนพิการสามารถที่จะเข้ามาพบหรือว่ามาพูดคุยกับทางข้าราชการเนี่ยได้โดยที่ไม่ลำบากเหมือนสมัยก่อนนะคะเขามีความเข้าใจและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกอาชีพนะกระทรวงแรงงานสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีการให้ คนพิการมาฝึกเลยตอนนี้เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้คนพิการฝึกแล้วทุกหน่วยของการฝึกอาชีพมีการปรับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็อย่างกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้เนี่ยแทนที่จะให้คนพิการเข้าหาเขาก็ออกไปหาคนพิการร่วมกับพก.ค่ะ ก็อยากจะเรียนว่าท่านผู้นำคนพิการแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเป็นส่วนสำคัญมากๆในการที่จะช่วยในการที่จะสนับสนุนให้กับคนพิการสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพ ของตัวเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีไม่พอนะคะท่านทั้งหลายยังจะช่วยให้กับคนพิการเนี่ย ไม่เป็นภาระแต่เป็นพลังให้กับสังคมสามารถสร้างงานสร้างรายได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของ leadership หรือว่าภาวะผู้นำนะคะ ซึ่งภาวะผู้นำเนี่ยมีความสำคัญมากสำหรับกลุ่มองค์กรคนพิการนะคะ สมาคมหรือชมรมสำหรับบุคลากรหรือว่าประชาชนของคนไทยเรา โดยเฉพาะพ่อแม่ซึ่งมีลูกที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ หรือเป็นผู้พิการค่ะ ซึ่งเขามักจะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกนะคะแล้วการเป็นภาวะผู้นำน่ะไม่อยากให้เขามองแค่ว่าการเป็นภาวะผู้นำเนี่ยจะต้องเป็นแบบ ข้าราชการหรือแบบคนที่ต้องมีอำนาจเนี่ยค่ะภาวะผู้นำสามารถที่จะเกิดได้ในตัวของเขาเอง ซึ่งเขาต้องเข้มแข็งแล้วก็กล้าหาญที่จะออกมายอมรับความจริง แล้วก็รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะสร้างพลังให้กับลูกๆค่ะ ก็ในส่วนที่มีความสำคัญมากๆเลยก็คือการให้เขากล้าแสดงออก ซึ่งอาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น กล้าที่จะออกมาคุยกับคนอื่น กล้าที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนพ่อแม่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ในการที่จะ มีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดการศึกษาของลูกนะคะ เริ่มต้นจากการที่ เข้าไปทำงานร่วมกับคุณครูนะคะ มีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลนะคะ ซึ่งเขาต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องกล้าที่จะเข้าไปคุย แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่าเขารู้จักลูกของเขาเป็นอย่างดี แล้วก็จะเกิดความร่วมมือในการทำงาน ซึ่งต่อไปมันก็นำไปสู่การเชื่อมต่อถึงอนาคตของลูกเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาหรือการมีงานทำค่ะ ซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้เขาเข้าใจเลยว่าเขาต้องมีส่วนร่วม แล้วก็ต้องกล้าที่จะ พูดหรือบอกความต้องการของตัวเองนะคะ ในการที่จะแสดงออกให้เห็นว่าลูกของเขามีศักยภาพอะไร แล้วก็ทำงานร่วมกันกับนักวิชาชีพกับผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ค่ะก็การรวมตัวกันของผู้ปกครองนะคะหรือชมรมสมาคมที่มีลูกพิการนะคะมันเป็นเรื่องยากเหมือนกันที่จะทำให้เขาเกิดความมั่นใจที่ จะรวมกันแล้วก็เข้ามา ปรากฏตัวอยู่ในสังคมเพราะว่าแน่นอนนะคะพอรู้ว่าลูกมีความบกพร่องนะคะจะมีความรู้สึกว่าตกใจแล้วก็อาจจะโกรธด้วยซ้ำนะคะว่าทำไมลูกฉันถึงเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่า แบบเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองด้อยนะคะรู้สึกว่าเรียกว่า low self หรือมีความไม่มั่นใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการที่จะต้องใช้เวลาในการที่ทำให้เขาเกิดความมั่นใจตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะแตกต่างแน่นอนกับองค์กรอื่นซึ่งอาจจะมาโดยวิธีการมียศมีตำแหน่งมีหน้าที่ที่ชัดเจนแต่ลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะคือความชัดเจนมันจะต้องค่อยๆสร้างค่ะ มันมีประสบการณ์มากมายนะคะที่ดิฉันเนี่ยได้ทำงานร่วมกับผู้ปกครองมาก่อนสิ่งที่เราจะชี้นำให้เขาเห็นเลยก็คือศักยภาพของลูกนะคะที่แน่นอนนะคะลูกของคนทั่วไปเนี่ยหลายคนก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วยังเป็นภาระให้พ่อแม่แต่ลูกที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยจริงๆแล้วตอนเด็กๆเขาอาจจะเหมือนดูเป็นภาระแล้วทำให้พ่อแม่รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าลูกฉันจะเติบโตไปในทิศทางไหนหรือว่าจะพึ่งตนเองได้ไหมแต่จากประสบการณ์ของเราทำให้เห็นว่า เด็กนะคะมีศักยภาพแล้วเขาจะไม่หนีจากพ่อแม่สิ่งที่สำคัญคือเขาจะอยู่กับพ่อแม่เขาจะดูแลพ่อแม่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอาชีพการมีรายได้เขาก็จะมอบให้พ่อแม่มนุษย์ทุกคนนะคะต้องการลูก มาเป็น เหมือนกับว่าเพื่อที่จะผูกพันความรักพอเราอายุมากขึ้นนะคะลูกเราอะนะคะโดยเฉพาะลูกพิเศษเนี่ยค่ะจริงๆเขาจะดูแลพ่อแม่นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นคนที่คนส่วนใหญ่จะมองข้ามอะค่ะว่านึกว่าลูกเราจะต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นแต่มากมายนะคะในสังคมที่ลูกประสบความสำเร็จแต่ไม่เคยอยู่กับพ่อแม่ไม่เคยมีเวลาให้พ่อแม่แต่ว่าลูกที่เป็นเด็กพิเศษอะอยู่กับพ่อแม่แล้วดูแลพ่อแม่ตอนเจ็บตอนไข้ นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขามอบให้พ่อแม่หมดอันนี้คือสิ่งที่เป็นจริงนะคะซึ่งดิฉันเชื่อว่าจะสร้างพลังให้กับพ่อแม่ได้นี่คือจากประสบการณ์ของเราเราทำเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลยค่ะ
เตรียมพร้อมหนึ่ง 2 3 4 1 2
เดี๋ยว สุดยอด การตัดสินของผมมีกติกาอยู่ว่าตัดสินแบบโกงไปโกงมา 2 1 2 สุดยอดมาก โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากปรบมือให้หน่อยครับเอา กิจกรรมที่อาจารย์ได้นำมาวันนี้เป็นการสอนในรูปแบบของ ABL ก็คือ Activity Based Learning คือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในการลงมือปฏิบัตินะตามความเชื่อที่ว่า ทุกคนเมื่อได้เรียนรู้หรือได้กระทำอะไรด้วยการลงมือกระทำมันจะเกิด ประสบการณ์ตรงกับตัวเอง ดังนั้นกิจกรรมที่อาจารย์นำมาเนี่ยจะเป็นกิจกรรมแรกก็คือเรื่องของการทำลายกำแพงของความเป็นตัวตนของมนุษย์ นักจิตวิทยาใช้คำว่าอีโก้หรือในทางพุทธศาสนาพระเจ้าใช้คำว่าความเป็นตัวตน ทำลายเพื่อให้เขาสามารถเข้าไปหาทุกคนได้ คือไม่อยู่กับที่เดิมไม่ถือตัวเองว่าฉันเป็นผู้นำฉันเป็นประธานชมรมฉันเป็นรองประธานชมรมฉันเป็นเลขาก็คือไม่อยากให้เขาถือตัวตรงนี้ นี่กิจกรรมก็คือทำให้เขาเนี่ยเดินเข้าไปหาเพื่อนแล้วก็ไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ยอมลดตัวเองเดินไปหาคนอื่นทำความรู้จักกับคนอื่นให้มากขึ้นนะครับ กระบวนการที่มันแตกต่างกันก็คือถ้าเป็นคนปกติเนี่ย เราจะสามารถทำเขาเรียกอะไรสามารถทำได้อย่างเต็มที่แล้วก็แบบ 100% ก็คือสนุกสนานทุกคนสามารถลงมือปฏิบัติได้แบบ 100% แต่พอมาเป็น ทำกับคนที่ไม่สมบูรณ์ 100% เนี่ยเราก็ต้องหากิจกรรมที่มันซอฟต์ลงมานะครับอย่างเช่นถ้าเป็นคนปกติอาจารย์ก็จะพาเขาเรียกอะไรพาลุยพื้นที่ ลงแบบเต็มที่เล่นแบบสนุกสนานเคลื่อนไหวแบบ อย่างเต็มที่แบบ 100% แต่ถ้าเป็นคนไม่ปกติเราก็จะให้เคลื่อนไหวตามที่แต่ละคนสามารถทำได้และก็ต้องใช้เวลาใช้พี่เลี้ยงในการเข้าไปคุยแล้วก็นำทำกิจกรรม อาจจะ เขาเรียกอะไรนะอาจจะไม่ได้ 100% เหมือนกับคนทั่วไปนะครับก็ต้องใช้จำนวนคนในการเข้าไปเป็นสตาฟนั่งคุยพาคุยพาทำแล้วก็ไปคุยกับคนเหล่านั้นครับ การฝึกคนมันคือสิ่งที่สำคัญนะ การฝึกคนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเกมเป็นกิจกรรมมันเป็นสิ่งที่เป็นของเล่นอ่ะเป็นเกมสนุกสนานแต่อย่าลืมว่าเด็กๆเนี่ยเราถูกฝึกมาด้วยเกมพวกนี้นะเราเติบโตมากับเกมกับการเล่นกีฬากับการเล่นของเล่นเนาะมันเกิดประสบการณ์ในการเรียนรู้ดังนั้นอาจารย์มองว่าการให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนมันคือทรัพยากรที่มีค่ามากกว่าการที่เราจะไปลงทุน ปลูกสร้างมันก็มีคุณประโยชน์ต่างกันเนาะแต่อย่าลืมว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือทรัพยากรที่สำคัญที่จะ ไปดูแลลูกหลานเราโดยเฉพาะคนที่ พิการหรือคนที่ไม่สมประกอบคนที่ไม่สมบูรณ์ 100% เนี่ย คือมันต้องอาศัยคนเหล่านี้แล้วการมาอบรมแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าอย่างน้อยมันคือการปลุกพลัง จุดไฟในตัวให้มันเกิดขึ้นบางที แค่เขาอยู่บ้านเขาก็รู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายกับชีวิตแล้วที่จะต้องตื่นขึ้นมา เจอลูกตัวเองตื่นขึ้นมาเจอคนในครอบครัวที่เป็นแบบนี้คนเรามันเหนื่อยนะ แต่การมาพบกันแบบนี้มาทำกิจกรรมนี้ มันเหมือนจุดไฟให้เขาเหล่านี้กลับไปมีกำลังใจมีพลังอีกครั้งหนึ่งอาจารย์มองอย่างนั้นแล้วก็อาจารย์มีความเชื่อจากอะไรไม่ได้เชื่อด้วยตัวเองเชื่อจากอาจารย์ ความรู้ที่อาจารย์นำมาเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้ที่อาจารย์ตกผลึกเองโดยส่วนตัว 100% แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นความรู้ที่เราได้ศึกษามาแต่ส่วนหนึ่งเราไปค้นจากงานวิจัย ก็ว่า เราจะพัฒนาคนเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงก่อน ต้องเริ่มต้นยังไงแล้วเราจะมีวิธีการพัฒนาเขาอย่างไร ดังนั้นกิจกรรมอาจารย์เลยไม่ใช่แค่บรรยายอย่างเดียวไม่ใช่แค่เนื้อหาวิชาการอาจารย์แบ่งออกเป็น3ส่วน 1เป็นเรื่องของกิจกรรมประมาณ 40% กระบวนการให้เขาลงมือทำให้เขาระดมสมองคุยกันแล้วก็ให้เขา brainstorming เรามีหน้าที่เป็นเหมือนโค้ชนักฟุตบอลนะครับ แล้วก็ แนะนำเขาแค่นั้นเองเพราะถ้าเราให้เขาหมดเนี่ยบริบทเขาคงทำไม่ได้เหมือนที่เราทำเพราะว่า เขากับเรามันต่างกันเรามีหน้าที่ในการโค้ชชวนเขาคุยว่าและเขาจะกลับไปทำยังไงต่อที่บ้านเขาจะมีหน้าที่ในการไปบริหารชมรมเขาอย่างไรอันนี้คือส่วนหนึ่งที่อาจารย์แบ่งเป็นเกมกิจกรรม อีก 30% ก็เป็นเรื่องของการ เวิร์กช็อปหรือเป็นการนำเสนอต่อที่ประชุมนำเสนอต่อที่กลุ่มใหญ่หลังจากที่เขา brainstorming แล้วเนี่ยนำเสนอผลการเรียนรู้เอามาแบ่งปันกันซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะได้มีเนื้อหาที่มันแตกต่างกัน ส่วนอีก 30% ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์ที่ไปนำงานวิจัยไปนำความรู้จากผู้รู้ที่เขามีประสบการณ์และก็ประสบการณ์ส่วนตัวเรา แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้เรียน รู้สึกพึงพอใจตั้งแต่เขาเห็นบางคนอาจารย์จำไม่ได้เนาะเนื่องจากว่าเขาเยอะเขาจำอาจารย์ได้เจอที่ไหนเขาก็ทักเดินมาทักมาทายเราและเขารู้สึกมีความสุขกับการได้มาคุยกับเรา แล้วอาจารย์ ยังมองยังไม่เห็นง่ายๆก็คือยังไม่เห็นปฏิสัมพันธ์ที่รู้สึกปฏิกิริยาที่รู้สึกไม่อยากมาไม่อยากเข้ารู้สึกเบื่ออะไรเงี้ยยังไม่เจอส่วนตัวนะยังไม่เจอแต่ว่าจากการสอบถามคณะกรรมการเองเขาก็ยังไม่เจอเขาก็ยังมีความพึงพอใจตรงนี้อยู่
จากคนหนึ่งนะคะมีลูกพิการที่เป็นดาวเราต้องใช้พลังงานมากมายในการที่จะต่อสู้บนโลกใบนี้ กับลูกของเราที่จะสร้างลูกของเราให้ขึ้นมาปกติซึ่งมันยากมากๆคนปกติครั้งแค่ครั้งสองครั้งก็จบ สามารถพัฒนาตัวเองได้แต่ลูกเราไม่เป็นร้อยเป็นล้านหัวใจของความเป็นแม่กับครอบครัวลูกคนพิการอ่ะมันต้องใช้พลังงานเยอะมาก แล้วต้องออกมาจากจิตวิญญาณเพราะเราต้องยืนอยู่ ในความเป็นจริง ไม่ใช่ในโลกใบนี้นะ มันโลกข้างนอกแต่เราต้องสร้างโลกข้างในเรากับครอบครัวที่เรารักให้ได้ ถ้าถามถึงว่า โครงการนี้ตอบโจทย์ยังไง พลังมันต้องเยอะมากเพื่อ ทุกคนต้องดึงพลังที่ท้อแท้ที่อยู่กับลูกเราต้องไปสู้เพื่อคนอื่นกับลูกคนอื่นแล้วต้อง คุณคิดว่าเขาเก็บเด็กเราไว้ในบ้านอะ แล้วเขาไม่ช่วยจริงๆเขาไม่ได้เขาไม่อยากให้สังคมว่าเป็นภาระนะ แต่เราไม่รู้จะทำยังไงอะเราต้องดึงเขาออกมา ทุกคนเนี่ย มาจาก 98 ชมรมประธานนะคะต้องมาดึงพลังกันเพื่อจะดึงตัวเองไม่พอที่เลี้ยงลูกแล้วต้องไปดึงเครือข่ายที่เก็บลูกไว้ในบ้านว่ามันฝึกได้นะลูกเราฝึกได้นะลูกเรารู้เรื่อง โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ดึงพลังผู้ปกครองเข้ามาว่า ลูกเราอยู่ร่วมสังคมได้มาเปิดร่วมกันพลังอ่ะมันจะมาอย่างเงี้ยมาแล้วจะมาช่วยเป็นพลังบวกเป็นพลังที่จะเสริมสร้างกำลังใจให้ผู้ปกครองเพราะเรายืนกำลังใจเราไม่สามารถที่จะ เดินไปได้ต้องมีองค์กรเครือข่ายแม่มาดูลูกมาเชื่อมโยงกันว่าคุณต้องการอะไรอย่างแท้จริงแล้วค่อยๆมาประสานกันระหว่างเรากว่าจะออกจากบ้านได้ก็หนักพอแล้วเราต้องจัดเก็บลูกมาแล้วเราก็ต้องมาช่วยคนอื่นมารู้แนวทางว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เหรอมาจอยกันก็ถ้าถามว่ามันจำเป็นแล้วก็องค์กรเราต้องเข้มแข็งด้วยตัวเราเองเพราะเราต้องยืนอยู่กับลูกเราตลอดชีวิตต้องขอบคุณทางราชการทุกที่ทั้งพม.พมจ.เขาส่งเสริมเราจริงๆแต่การที่จะส่งเสริมเราเขาก็กำลังจะสอนเราว่า โครงการที่มันตรงประเด็นเนาะตอบโจทย์นโยบายแผนที่มาเข้ากับเราที่สร้างเราจริงๆขึ้นมาเพื่อให้ลูกเราเนี่ยอยู่กับสังคมได้จริงๆซึ่งมันสำคัญมากกับชีวิตนี้ที่ ต้องขอบคุณที่เขาเกิดมาเพื่อจะมาสร้างพวกเราให้อยู่กับสังคมได้แล้วก็อยากให้สังคมรู้ว่าเราอะ อยู่ได้นะกับลูกอย่างนี้ ท่านอาจจะปฏิเสธลูกเราได้ แต่เราปฏิเสธลูกเราไม่ได้ค่ะ ได้กำลังใจขั้นแรกนะคะได้กำลังใจได้แรงผลักดันที่จะช่วยแล้วได้วิธีที่จะ เหมือนวิธีเล่นเกมต่างๆเป็นผู้นำนะคะฝึกผู้นำให้มีความคิดว่าเราต้องทำยังไงคิดบวก แล้วก็สร้างพลังงานให้ตรงมากยิ่งขึ้นให้ตรงตามระบบที่วางไว้ที่จะช่วยเหลือกันเนาะแล้วก็ มีการที่ เชื่อมโยงกันระหว่างสมาคมที่จะช่วยคุณอยากทำโครงการนี้ให้เด็กอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเชื่อมโยงโครงการให้สอนประธานอย่าลืมว่าประธานเรามาจากผู้ปกครองนะคะ เราอาจจะไม่ได้รู้ทุกเรื่อง เราก็ต้องมาฝึกกันในการเขียนโครงการในการเข้าไปขอในการว่า แต่ละลำดับขั้นตอนอย่างราชการน่ะบางทีเขาไม่รู้จะเข้ายังไงอ่ะไม่รู้ทำตัวไม่ถูกเหมือนเข้าไปกิจกรรมของงบอย่างนึงอย่างเงี้ยเขาจะให้ไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีความที่กลัว ความกลัวความไม่เข้าใจการสื่อสารแต่หนูเชื่ออยู่เสมอว่าทางพมจ.พม.สถานที่ราชการที่ส่งเสริมเราเขาส่งเสริมแต่เราจะก้าวเขาไปได้ยังไงเท่านั้นเองบางทีก็ มันจะเห็นภาพเนาะบางทีเราไม่รู้จะเข้าไปยังไงนะคะมันต้องสอนคือทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับกันเพราะบางคนทำอ้อยอยู่ทำนาอยู่ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเก็บลูกไว้แต่ก็อยากพัฒนานะอยากตรงนี้นะไม่รู้ว่าจะส่งเสริมอะไรยังไงนะคะก็เราก็พยายามที่จะหาข้อมูลมาว่าเข้าไปตรงนี้ได้นะตรงนี้ได้นะเผื่อฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะคะเมื่อเด็กเรามีปัญหาเกิดขึ้นก็จะได้เข้าไปได้ดีขึ้นกับตรงนั้นนะคะแล้วก็จะได้ฝึกเขียน โครงการแล้วก็ฝึกที่จะเข้าไปร่วมกับสังคมได้ อย่างเงี้ยนะคะเพื่อให้เป็น จังหวัดที่ตอบรับมาและอย่างชุมชนน่ะเขาจะได้รู้ด้วยว่าลูกเราเป็นอย่างนี้นะทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้อะไรได้ให้ต้อนรับเขาแค่ยิ้มก็พอบางทีไม่ได้ต้องเราต้องการเข้าสังคมบางทีไม่ได้ว่านะออกไปก็เดินหนีชละ5 เมตรแต่เราแค่ให้เราเดินไปด้วยในสังคมที่เราอยู่ยืนอยู่เราก็มีความสุขแล้วค่ะ